เฮ้ยอยาฉันไม่อยากตายเฮ้ยอยาอยาอยา อยาอยาฉันก็ไม่อยากตายอยาอยาฉันไว้ชีวิตแกก็ได้
จีแม่จีแม่นเองออกมาซะ
ตะแก่ข้ามาแล้วข้ามาแล้วข้ามาแล้วตะแกเอ้ย
ฉันมาแล้วโอ้โห
เอ้ยรับผมด้วยลูกพี่อืมมาแล้ว
มาแล้วสินะตะแก เฮ้ยไปไหนวะนี่ก่อนจ้ะ ฮึ่มๆตะแกไปก่อนเด้
ทีนี้ตะแกเลยด้วย
อตะแกอะ
มาเลยบุกแก นำแสงเอาไปกิน
เฮ้ยเฮ้ยมันทำอะไรวะเฮ้ยมาลูกพี่กู
เราส่งเลยแล้วฮู ทู
มึงเจอกู
มึงทำอะไรลูกพี่กูมึงยอเสียงกูซ่า
แล้วมึงเสือกอะไรเล่า มา
อย่านะเจ๊อย่า
มึงทำพี่อะไรดึงเฮ้ยลองเองไม่รู้มึงลองสิมึงลองสิ
เฮ้ยสีไอ้จีแมน
โมโหแล้ว
เออเออเอ้ยอย่าอย่าอย่าเอ้ยป้องกันอยู่
มึงทำอะไรกีแม่กู แล้วก็
ข้ามือ
ถามกีแม่เฮ้ยทำอะไรน่ะ กินหมัดไหมล่ะ หมัดหนึ่งหมัดสองหมัดสามหมัดสี่เออเออไอ้เหี้ย
มึงทำเชี่ยอะไร พลังแทงตา
พลังกินไฟ เป็นยังไงกีเมียฟังกินไฟของฉัน
เออลูกพี่ทำไมเป็นอย่างเงี้ยครับ
ไอ้บ้ากีเมนตัวปลอม อุ้ยกีเมนตัวปลอมกูงงชิบหายสัตว์ มันทำนี่เหรอ
เฮ้ยลูกพี่ขอหน่อยสิครับมันคือละ
เบอร์เราเหี้ยชิบหายแล้ว นี่ฉันหนีไม่ได้ฉันจะป้องกันอย่างเดียว
อ้า
เออโอ๊ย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 
อุ้ยเจ็บมากอุ้ยโคตรเจ็บเลย ปืนนั่นแม่งปืนหักแล้ว โอ้โหลูกพี่ตายแล้วมันหาโดนระเบิดสักขนาดนั้น
ข้าไม่ไหว ข้าน่าจะอัปเกรดใหม่แน่เลย อืมกูเจ็บเยี่ยมมากเลย ดีเลยดีกว่าว่าจะไปอัปเกรดใหม่อีกแล้ว
อัปเกรดไวๆนะลูกพี่